เรื่องผมอาจจะฉีกแนวนะครับ ฉีกแนวจากต่างจากสองท่านแรกที่ได้บรรยายมาแล้ว สำหรับในในหัวข้อนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ส่งออกผักผลไม้หรือว่าไม้ดอกนะครับที่ที่เราได้ทำงานด้วยในในปัจจุบันนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยไอ้ หนึ่ง MCP เดี๋ยวแนะนำก่อน หนึ่ง MCP เนี่ยมันคือก๊าซชนิดหนึ่งที่เขานำมาใช้ในการรมพวกผักผลไม้เพื่อยืดอายุในการส่งออก แต่เวลาเราใช้ในการรมเนี่ยเราต้องสร้างห้องรมที่ปิดสนิท ซึ่งเป็นการลงทุนค่อนข้างสูง เราจึงมีไอเดียว่าเอ๊ะจะทำยังไงที่จะทำให้การใช้ไอสาร MCP เนี่ยหรือก๊าซ MCP สามารถใช้ได้ง่ายขึ้น MCP เนี่ยมันเป็นผงเป็นสารเคมีตัวหนึ่งที่เป็นผง เวลาเราใช้เราต้องมาทำการผสมกับน้ำนะครับ ผสมกับน้ำเพื่อให้มันเกิดเป็นแก๊สเกิดขึ้นนะครับ อันนี้พอดีมันเบี้ยวไปหน่อยนะครับ มันก็จะมีการปลดปล่อยก๊าซออกมา แล้วเราเอาก๊าซตัวนี้ไปรมผักผลไม้ เพื่อให้ผักผลไม้ของเราเนี่ยมันสามารถคงสภาพความสดได้นานนะครับ ซึ่งตัวโดยปกติแล้วเมื่อกี้ผมพูดถึงตัวเอทิลีนใช่ไหมครับ เอทิลีนปกติเวลามันทำงานเนี่ยมันมาจับกับตัวรับตัวรับเอทิลีนซึ่งอยู่ในตัวพืชอยู่แล้ว ถ้าถ้าในกรณีของสภาพแวดล้อมของเรามีเอทิลีนอยู่แล้ว เช่น จากการสูบบุหรี่ จากการเผาไหม้ต่างๆ ใบไม้เศษหญ้าอะไรต่างๆนะครับ มันก็สามารถผลิตเอทิลีนได้ เพราะเอทิลีนมาจับหรือมาเกาะกับไอตัวรับที่อยู่ในพืช มันก็ทำให้พืชสุก แต่พอเรามาใช้ MCP MCP เหมือนเหมือนกับเป็นตัวไปขวางนะครับ เป็นไปขวางไปจับกับตัวจับเอทิลีนทำให้ตัวเอทิลีนเนี่ยไม่สามารถมาจับกับตัวรับที่อยู่ในพืชได้ ดังนั้นพืชจึงสามารถชะลอกระบวนการสุกของมันได้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยที่ผมบอกไปแล้ว การรมด้วย MCP เราต้องทำในระบบปิด ดังนั้นมันเป็นการเป็นวิธีการที่ยุ่งยาก และทำได้ค่อนข้างยาก มีการลงทุนสูง เราเลยสนใจที่จะดึง MCP ตัวนี้มาผสมกับไอตัวระบบ Nano Bubble นะครับ ซึ่งตัวระบบ Nano Bubble ในปัจจุบันนี้นะครับเขาเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นใช้คำว่า Fine Bubble ในประเทศญี่ปุ่นเขามีเป็นสมาคมเลย สมาคม Fine Bubble เพราะว่าในญี่ปุ่นตอนนี้มีการใช้เทคโนโลยีนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับในอุตสาหกรรมเกษตร โดยตัว Fine Bubble นะครับมันหน้าตาเป็นไง ผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ด้านฝั่งนี้ก็คือฝั่งของ Nano Bubble ในขณะนี้ในอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่ง Micro Bubble ซึ่งมันมีการมีแรงลอยตัวขึ้นสู่ผิวน้ำได้เร็วมาก แล้วมีการแตกตัวเร็วนะครับ ในขณะที่ในระบบของ Micro Nano Bubble มันสามารถคงตัวอยู่ในน้ำได้นาน ดังนั้นก๊าซต่างๆที่มันละลายอยู่ใน ส่วนของ micro nano bubble ตรงนี้ มันสามารถคงตัวอยู่ในน้ำได้ค่อนข้างนาน เราจึงสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดเราใช้ระบบแบบนี้ มันระเหยได้อย่างรวดเร็วมากนะครับ ดังนั้น จึง ให้ผลได้ไม่ค่อยดีเมื่อเปรียบเทียบกับระบบที่เป็น micro nano bubble พอเรา feed เข้าไปจะเห็นได้ว่าสีของน้ำเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเป็นสีขุ่นคล้ายกับสีน้ำนมนะครับ คราวนี้ในปัจจุบันนี้เนี่ยไอ้ระบบ micro nano bubble เนี่ยมันมีการใช้กับอะไรบ้าง ในกรณีของผิดผิดในเรื่องของการเกษตร เราพบว่ามันช่วยในเรื่องของการเพิ่มการเจริญเติบโต และนำระบบนี้มาใช้ในการล้างในการล้างพวกผลิตผลเกษตรหลังจากเก็บเกี่ยวแล้ว เราพบว่ามันสามารถลดการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์นะครับ สามารถลดปริมาณสารเคมีที่ตกค้างอยู่บนผิวของสินค้าเกษตรได้ดีนะครับ นอกจากนี้ในอุตสาหกรรมประมงเขาบอกว่ายังสามารถนำระบบไอตัว micro nano bubble ตัวนี้ไปเพิ่มออกซิเจนในในอุตสาหกรรมประมงนะครับ ผมเคยคุยกับบริษัทบริษัทหนึ่งในในบ้านเราเนี่ยฮะเขานำระบบนี้ไปใช้เขาบอกว่ากุ้งสามารถโตได้อย่างรวดเร็วมากนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับการเลี้ยงแบบปกติ และเขาก็ยังใช้ระบบ micro nano bubble ไปใช้ใน การบำบัดน้ำเสีย โดยการไปเติมออกซิเจนในน้ำเสียนะครับทำให้สามารถบำบัดน้ำเสียได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนในในภาพนี้นะฮะในภาพนี้เป็นสปาในญี่ปุ่นในออนเซ็นในญี่ปุ่นในปัจจุบันนี้ก็ใช้ระบบ micro nano bubble เหมือนกัน เพราะว่ามันจะทำให้แร่ธาตุที่อยู่ในในน้ำแร่เนี่ยฮะมีการซึมเข้าสู่ผิวเราได้ดีขึ้นนะครับ และอันนี้เป็นตัวอย่างของการบำบัดน้ำเสียนะครับ จะเห็นได้ว่าการบำบัดน้ำเสียโดยการใช้ระบบ micro nano bubble เนี่ย มันสามารถบำบัดได้ในระยะเวลาอันสั้น จากน้ำที่สกปรกเป็นน้ำที่ใสนะครับแค่ สามสิบ นาทีนะครับ และ ยังไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆ แม้แต่ในในเรื่องของ สัตว์นะครับเขาก็ใช้ระบบนี้เหมือนกัน คราวนี้เรากลับมาในแง่ของตัว วัน MCP Micro Nano Bubbles ตัวนี้ทางมจธเองเราได้สร้างระบบขึ้นมาแล้วได้ได้มีการจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ Patent หมายเลข เก้าศูนย์ศูนย์หก ก็เป็นเลขที่สวยนะฮะ อันนี้เป็นระบบที่เรา ทำขึ้นมา พอเรา feed เข้าไปในน้ำจะเห็นว่าน้ำเป็นสีขุ่นเลยนะครับ เนื่องจากว่ามีการกระจายตัวของฟองก๊าซขนาดเล็กอยู่อยู่ในน้ำนะครับ แล้วก็มีสารตัวก๊าซ MCP ที่ละลายอยู่ ในส่วนของแอปพลิเคชันที่เรานำไปใช้ในปัจจุบันนี้ผมมีมีรูปให้ดูนะครับในอันนี้เราได้ศึกษาในกล้วยก่อน เราเริ่มต้นจากกล้วย เพราะกล้วยเป็นสินค้าส่งออกบ้านเราค่อนข้างเยอะในปัจจุบันนี้นะครับ เราก็ feed เอากล้วยเนี่ยไปแช่ใน น้ำที่มีการปล่อย สาร วัน MCP ลงไปด้วยนะครับ โดยจากการศึกษานี้นะครับ จากการทดลองนี้เราก็พบว่ากล้วยเนี่ยถ้าเกิดเราจุ่มใน MCP Micro Nano Bubbles แล้วอันนี้คือตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะครับ เป็นเวลา สิบ วันเปรียบเทียบกับชุดควบคุม คือไม่ได้ทำอะไรเลย ชุดควบคุม สิบ วันมันก็สุกแล้ว แล้วเริ่มตกกระในกรณีของกล้วยไข่นะครับ แต่ในกรณีของกล้วยไข่ที่มีการจุ่มใน MCP Micro Nano Bubbles นะครับ เพราะว่ากล้วยยังมีสีเขียวอยู่ แล้วก็บางส่วนก็เริ่มเริ่มเหลืองเล็กน้อยนะครับ แต่มันก็สามารถชะลอการสุกได้ถึง สิบ วันณอุณหภูมิปกติ แต่ปกติเวลาเราส่งกล้วยเราจะส่งที่อุณหภูมิประมาณ สิบสามถึงสิบห้า องศาเซลเซียสใช่ไหมฮะ ดังนั้นมันสามารถยืดอายุการเก็บรักษา ไปได้อีก มันเหมาะสำหรับการขนส่งทางเรือทางไกลๆนะครับ ซึ่งจะช่วยลดค่าระวาง ปกติบ้านเราบางเจ้าเนี่ยเราส่งทางเครื่องบินนะครับ เพราะว่ามันมีข้อจำกัดเรื่องของสินค้าเกษตรมันเน่าเสียได้ง่าย ดังนั้นเขาจึงต้องส่งทางเครื่องบิน หลายเจ้าเข้ามาคุยกับเราว่า เอ๊ะ ทำยังไงจะให้ส่งทางเรือได้ไปตลาดไกลๆได้นะครับ เราก็สามารถใช้เทคโนโลยีนี้ได้ นอกจากนี้นะครับ เรายังลองอีกว่ามันยังสามารถใช้เป็นแอปพลิเคชันอย่างอื่นได้ไหม เพราะว่าการทดลองเริ่มต้นเนี่ยเราใช้วิธีการจุ่ม มันก็สามารถ ชะลอการสุกได้ แต่คราวนี้เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เนื่องจากถ้าเกิดการจุ่มเนี่ยมันอาจจะทำงานยุ่งยาก เราก็ผลิตฟองก๊าซ วัน MCP Micro Nano Bubbles มาก่อน แล้วก็นำมาสเปรย์บนบนกล้วย เพื่อให้ ในเราคิดถึงผู้ประกอบการว่าให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ เราก็ใช้วิธีการสเปรย์ดู ก็ได้ผลค่อนข้างดีเช่นกันนะครับ เมื่อเมื่อเปรียบเทียบกับ ชุดควบคุมที่เป็น control ตรงนี้มันสุกไปแล้วในขณะที่การจุ่มและการสเปรย์เนี่ยสามารถชะลอการสุกของตัวกล้วยได้ ซึ่งเหตุผล อยู่ในกราฟนี้เองนะครับ คือเวลาเราจุ่มตัว วัน MCP ไปแล้วนะครับ มันจะไปลดการผลิตฮอร์โมนเอทิลีนที่อยู่ภายในกล้วย ดังนั้นมันจึงทำให้กล้วยสามารถยืดอายุการวางจำหน่ายได้นะครับ นอกจากนี้เราได้ลองในตัวสับปะรดด้วยนะครับ ในสับปะรดเราก็ใช้เทคนิคเดียวกันนะครับ คือการใช้ MCP Microbubbles กล้วยในชุดควบคุมไม่ไม่ใช่กล้วยนะครับ สับปะรดในชุดควบคุมนะครับ เราวางไว้พบว่ามันก็มีการการเหลืองของเปลือกแล้ว ในขณะที่ การจุ่มด้วย MCP Microbubbles ตัวนี้นะครับ สามารถชะลอการเหลืองได้ เมื่อเราผ่าชุดควบคุมเนื้อข้างในเป็นเนื้อค่อนข้างฉ่ำน้ำแล้วก็คือมันสุกเต็มที่ใช่ไหมครับ แต่คราวนี้ในชุดที่เราจุ่มด้วย MCP Microbubbles เนี่ยยังมันยังสามารถชะลอการสุกได้ ดังนั้นชะลอการฉ่ำน้ำได้ด้วย ซึ่งเป็นการพิสูจว่ามันสามารถยืดอายุการเก็บรักษาและการขนส่งในในตลาดไกลๆได้นะครับ ถัดมานะครับอันนี้เป็นงานวิจัยที่เราทำร่วมกับบริษัท อันนี้เป็นบริษัทแล้วที่เป็นบริษัทส่งออกกล้วยไม้ไปสู่ต่างประเทศนะครับเราก็ใช้เทคนิคนี้เหมือนกันก็คือ MCP Micro Nano Bubbles นะครับโดยเฉพาะกล้วยไม้สายพันธุ์ที่มีสีเขียวตอนนี้สายพันธุ์ที่มีสีเขียวเนี่ยตลาดต่างประเทศก็มีความต้องการเยอะแต่ปัญหาของผู้ส่งออกในปัจจุบันนี้ก็คือว่ากล้วยไม้สายพันธุ์ที่มีสีเขียวหลังจากเก็บเกี่ยวมาแล้วจะเห็นได้ว่า ดอกเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นเป็นสีเหลืองอย่างรวดเร็วนะครับหลังเก็บเกี่ยวเนื่องจากว่าตัวคลอโรฟิลล์ที่อยู่ภายในกลีบดอกมันมีการสลายตัวเราก็เลยไปแนะนำเทคโนโลยีนี้ให้ทางบริษัทส่งออกว่าเอ๊ะลองใช้เทคนิคของเราดูแล้วเราพบว่าหลังจากที่เรา apply วิธีนี้แล้วแล้วปักที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลาสองสัปดาห์เห็นว่าดอกไม้ก็ยังเขียวอยู่นะครับดังนั้นจึงเป็นวิธีการหนึ่งที่จะสามารถส่งเสริมผู้ส่งออกได้ในกรณีของกล้วยไม้เพราะปัจจุบันนี้กล้วยไม้ไทยเวลาเราส่งออกเราส่งออกทางเครื่องบินเป็นหลักเราไม่ค่อยที่จะส่งออกทางเรือกันนะครับเราก็เลยมีจุดประสงค์ว่าถ้าเกิดเราสามารถส่งออกทางเรือได้ภายในสองอาทิตย์เช่นตลาดใกล้ๆก่อนฮ่องกงตลาดญี่ปุ่นที่เขาสั่งเราเยอะๆหรือตลาดจีนนะครับเราก็จะสามารถใช้เทคนิคนี้ได้แล้วก็เป็นการลดคอสในเรื่องของการการขนส่งได้ด้วยนะครับ ถัดมาคือถัดมานะครับเราเอาเทคนิคทางด้าน Micro Bubbles ตัวนี้ไปประยุกต์ใช้ในการล้างผักตัดแต่งเพราะอุตสาหกรรมผักตัดแต่งผักผลไม้ตัดแต่งบ้านเราตอนนี้ขยายตัวค่อนข้างเยอะนะครับและจะเห็นได้ว่าตามเซเว่นเนี่ยเดี๋ยวนี้มีผลไม้ตัดแต่งมาแข่งกับรถเข็นตาม ข้างถนนใช่ไหมฮะดังนั้นเราเลยไปทำร่วมเราเลยไปทำร่วมกับบริษัทที่ทำผักผลไม้ตัดแต่งโดยการใช้เทคนิค micro bubble ในการล้างตัวผักผักผลไม้ตัดแต่งนะครับโดยงานวิจัยที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ยังใช้วิธีการเดิมคือไปดึงก๊าซโอโซนเพราะก๊าซโอโซนมันมีการใช้กันอยู่แล้วในปัจจุบันนี้เราไปดึงโอโซนมาผสมกับเทคโนโลยีทางด้าน micro bubble เราพบว่ามันสามารถลดปริมาณเชื้อจุลินทรีย์ โดยเฉพาะแบคทีเรียได้ดีนะครับเพราะว่าผักผลไม้ตัดแต่งเราเราจะเอาเชื้อแบคทีเรียมาเป็นตัวกำหนดอายุการวางจำหน่ายในท้องตลาดนะครับซึ่งวิธีการของเราเนี่ยให้ผลเทียบเท่ากับวิธีการทางการค้าที่เขาใช้สารเคมีคือใช้สารพวกโซเดียมไฮเปอร์คลอไรด์ประมาณ หนึ่งร้อย พี พี เอ็ม ที่ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็ให้ผลดีเช่นกันคราวนี้เราก็มาคิดต่ออีกว่าเราจะทำยังไงดีที่จะลดปริมาณการใช้โซเดียมไฮโปคลอไรด์เพราะว่าผู้บริโภคหลายๆกลุ่มเขาคำนึงในเรื่องของสารเคมีใช่ไหมครับเขาไม่อยากได้สารเคมีเข้าไปในร่างกายเขาเยอะเราลองลดโซเดียมไฮโปคลอไรด์ลงเหลือ ห้าสิบ พี พี เอ็ม แต่เราใช้เทคนิคเข้าไปร่วมก็คือใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ micro nano bubble เพราะว่าได้ผลดีมากเลยครับในการลด เชื้อจุลินทรีย์ถ้าเกิดใครมีความรู้ทางทางจุลชีววิทยาจะเห็นว่ามันลดลงได้ถึง สี่ถึงห้า ล็อกซึ่งคิดว่าเป็นเป็นปริมาณที่ค่อนข้างเยอะมากค่อนข้างสำเร็จนะครับในใน กรณีนี้ และเราก็มีการนำวิธีการนี้ไปประยุกต์ใช้กับ แอปเปิลเหมือนกันอันนี้เราทำร่วมกับบริษัทที่ ขายผลไม้ตัดแต่งในในบ้านเรานะครับก็ พบว่าเทคนิคนี้ก็สามารถชะลอการเกิดสีน้ำตาลได้เพราะแอปเปิลถ้าเกิดตามบ้านเวลาท่านตัดแล้วมันจะเกิดสีน้ำตาลเกิดขึ้นใช่ไหมฮะเราก็ใช้เทคโนโลยีนี้ไปใช้ในกระบวนการล้างหลังจากการตัดแต่งแล้วเก็บไว้ประมาณเจ็ดวันที่อุณหภูมิตู้เย็นนะครับพบว่าก็สามารถชะลอการเกิดสีน้ำตาลได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราทำงานร่วมกับบริษัทเอกชนที่ที่ผ่านมานะครับ ผมก็น่าจะมีข้อมูลแชร์ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับถ้าเกิดท่านผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อตามอีเมลนี้ได้นะครับซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ดร.ณัฐชัยจะต้องมาพูดแต่อาจารย์เขาติดภารกิจต่างประเทศผมก็เลยมาบรรยายแทนในวันนี้นะครับก็จะมีเบอร์อีเมลแล้วก็ หมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะครับขอบคุณครับ